มีพี่ ไม่น่าละไม่น่าละเรียกทำไมไม่เข้า ไปคุยอยู่ในไลน์นี่เอง
ไม่ เขาเพิ่งจะคุยเรากดก่อนที่เขาจะไปคุยในไลน์ เรียกไม่เข้าเอกก็กดก็ไม่เข้าเขาบอกมันแหลก
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ทักไลน์ผมมาบอกว่าเล่นเล่นเล่น
ผมกด หลายรอบเลยนะไม่ได้กดรอบเดียว กดเดี๋ยวแล้วก็ refresh ใหม่กดแล้วก็
ผมก็กดสามรอบ
refresh ใหม่กดจนเออช่างมัน ไม่มา โอ้โหเริ่มกันแล้วเหรอครับ ขาผม
อีกตัวพี่
ขาผมเพิ่งแตะพื้นเอิง
โอ้ซองใหม่ยิง
หมดยัง ช่วยได้แต่ฆ่าช่วยได้แต่สามารถฆ่าได้แค่ตัวเดียวนะกระสุนมีจำกัดมีแค่นี้ มาแล้ว อุ้ย โอ้ยใครวะ บอท บอทถือลูกซองว่ะ
โอ้ย ไอหานั้นวิ่งหนีไปไหนไปวะ
เดี๋ยวจะใช้ธรรมดาก็พอ ตายรอบนี้กระสุนแกนอีกแน่เลยวะ ไม่ได้ฟาร์มเลย
โอ้ตกใจ
กระสุนไม่พอใช้แน่เลย
ยังฟาร์มไม่หมดนะพี่ ฝั่งนู้นผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มเลยนะผมวิ่งไล่ยิงไอ้วันนี้อยู่ อยู่บนหลังคาหนึ่งตัวนึงอ่ะ
ฮะบอทเนี่ยนะ
ไม่บอดไม่บอด
หลังคาไหนม่อน ม่อนอยู่ซิกนู้นเหรอ
ล้มแล้ว อยู่อะไรบนหลังคานู่นครับ
หลังคาลงรถป่ะ ใช่ไหม
ไม่หลังคาบ้านเขียวใหญ่อ่ะของฉันอ่ะ
อ๋อเออมันมี มันต้องโดนจาก ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
มันคงโดดลงมาแล้วไปเหยียบอยู่ตรงนั้น
ตายที่สูงเลยนะมึง แสดงว่ามันเห็นคนลงเยอะมันเลยไปอยู่บนนู้น
อืม
น้อยคนหนี
มันต้องไม่มีอาวุธถ้ามันมีมันคงยิงกันละ
เป่า ใช่กระเป๋าสองเนี่ย
มันได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เดี๋ยว เห็นแวบๆได้ละเป่าสอง
เฮ้ยใครยิงวะ
ไม่ใช่ผม ผมตอนนี้ไม่ได้คิดอยากยิงใครกระสุนไม่มี
ผมเหลือสิบหกนัดเองอ่ะ
ผมมีแต่ไอตัว เอส เอ็ม จี
กระสุนหมด เบอร์สามอยู่ข้างหลังเบอร์สามจัดการมัน
กระทะกระทะ กินเห็ดกัน โอ้หมู่บ้านอะไรวะเบลเลอร์เบลล่าไม่มีกระปืนดีๆเลย ไปยิงเจาะเกาะไกลเขาได้
อยู่นี่ไม่มีอะไรเลยพี่
อืม อะไรเนี่ยไม่ drop ปืน เอ อาร์ ให้เลยแล้วจะไปยิงคนได้ยังไง
วิ่งมาหมดเนี่ยได้แม็กหนึ่งอะ เชื่อเลย ข้างบนมันมีสองตัว
มีลูกซอง ใจคอจะให้
เกาะสามพี่
ก็สามได้แล้วครับ โอ้แม่เจ้า
เลยพี่ขึ้นข้างบนเลยพี่ มีอะไรแล้ว เอ็มเจ็ดเก้าพี่
ได้ไม่เป็นเอาเลมอน
พบกันได้ยัง
อย่างได้เป็นลูกซองเก่าอ่ะ
เนี่ยผมเนี่ยผมทิ้งเมื่อกี้อ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอา เฮ้ย
อ้าว
ไป
เพื่อนอยู่ไหนวะอ้าวตายแล้ว มันพีค หลวงพี่เงียบหลวงพี่มีกี่ตัว หลังหมอกด้วย ถึงหกสิบนัดนะ
เอ เค ตรงเพื่อนเรา
ยังไง
แป๊บหนึ่งดูสถานการณ์กันเดี๋ยวค่อยเข้า โอ้ยมีกล่องศพ
เมื่อกี้น่ะมันโดดด้องๆอยู่เมื่อกี้
แต่ถ้าเราสู้เราจะตายหมอกนะ
มันวิ่งไปไหนไวยังวะ โอ้นี่ไง ข้างบ้านนะพี่
ติดบ้านนู้นลูกซองได้ใช่ไหม
ในบ้าน เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ข้างหลัง
มันดูอีกทีมันดูอีกที
ทุบเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสไนไว้สไนเข้ามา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  บอกจะบีบ จับสามใครเอาอ๋อจับสามไม่ต้องเอาละ อยู่ไหนวะสไนเนี่ย โอ้โถเอ้ยคีย์บอร์ดค้าง อย่าค้างดิ โอ้ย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 โทษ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 ยิงเพลินมีสองตัวนี้วะ โทษที ไปเร็วหมอกมาแล้ว ปะ กลับไปที่เดิม ม่อนหมอกแรงนะม่อน เอ็ม เจ็ดเก้า
เก็บลูกมาพี่
อยู่ในดรอปอยู่ในบอท กระเป๋าผมรับไม่ไหวไปกระเป๋าไหวนี่วะ หยิบไม่ทัน โอเค
ผมก็รีบจัดเมื่อกี้
หมวกสอง
เก็บสโคปสี่ไม่ได้เลย
เดี๋ยวมันมันลงมาทันบอกไว้พวกนั้น
โอ้ยาเกือบหมดพอดียา
มอนมอนเอายาเดี๋ยวผมเอาไปให้ มอนมอนมันนี่มอน มอนมาเอายาที่ผม มีสองอัน เหมือนตัวจะอยู่บนพีคทั้งหมดนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ทางโน้นอยู่ซีกโรงงานอยู่ซีกโรงงาน
โอ้นู่นนู่นนู่น
แตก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 
โอ้ยวิ่งออกเอ้า มันจะหยิบกระทะให้กูทำไมเนี่ย มีอีกตัวไหมอีกตัว
แตกแตกแตก บอดมั้ง ไปใส่สุด
โอ้ เพื่อนใส่ชุดพุ่มหญ้าผมก็นึกว่าใครมีอีกสองพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แตก
รถจากไหนวะ
อยู่ข้างหลังผม อีกสองตัว
มอนเอายาเปล่า เพื่อนเพื่อนมียาเปล่าผมมียา
มีอยู่พี่ แต่ข้างบนนี่เพียบเลย
อ่ะ เพื่อนมาเอายา เพื่อนเพื่อนยา
เอ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า เหลือลูกเดียว จะใช้ เอ็ม เก้า ใช้ลูกซองว่ะ
นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วหน้าหน้าทางเข้าเชื่อนักโทษอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์ขวามือ
โอเค
บอทนี่ไหวฮะ
เอา ไหนพี่ ชุดนักโทษอ่ะ
ตายไปแล้วผมฆ่าไปแล้ว
อ้าว อีกตัวหนึ่ง
มันตกใจพุ่มยาเพื่อนเรานี่เลย
อยู่นี่พี่
ไป อยู่นี่พี่แล้วไม่รอเลยนะ <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่พี่ตุ้ม